สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครพนม ขอรายงานข่าวประจำสัปดาห์ระหว่างวันที่ 23-27 พฤษภาคม พ.ศ. 2565
วันจันทร์ที่ 23 พฤษภาคม พุทธศักราช 2565 เวลา 9 นาฬิกา นางมาลี นครวัฒน์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครพนม มอบหมายให้นางประภาดานวลช่วย นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ ร่วมประชุมกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ประจำเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2565 ผ่านระบบ Zoom Meeting ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครพนม ในเวลา 14 นาฬิกา นางมาลี นครวัฒน์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครพนม มอบหมายให้นางสุนันทาเกียรติวงศ์นอก นักจัดการงานทั่วไปชำนาญการ ร่วมประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดนครพนม ครั้งที่ 22/2565 เพื่อติดตามสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 พร้อมทั้งพิจารณาข้อเสนอการปรับมาตรการป้องกัน ควบคุมโรคสำหรับสถานบริการหรือสถานบันเทิง และในเวลา 14:30 น.นางมาลี นครวัฒน์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครพนม ร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการกระทรวงแรงงานจังหวัดนครพนม โดยมีนายชาญชัยคงทัน รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม เป็นประธานการประชุม เพื่อติดตามผลการดำเนินงานของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานในรอบที่ผ่านมา
วันอังคารที่ 24 พฤษภาคม 2565 เวลา 8 นาฬิกา นางมาลี นคราวัฒน์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครพนม ร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดโครงการศักยภาพแกนนำเครือข่ายประกันสังคม ประจำปี 2565 โดยมีนายชาญชัยคงทัน รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม เป็นประธานเปิดโครงการ ณ ห้องประชุมพระเทพวรมุนี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเขต 1 และในเวลา 9 นาฬิกา เข้าร่วมประชุมโครงการส่งเสริมการจ้างงานผู้สูงอายุ ในอาชีพที่เหมาะสมกับวัยและประสบการณ์ กิจกรรมสานพลังประชารัฐจัดหางานให้ผู้สูงอายุ ประจำปีงบประมาณ 2565 จัดโดยสำนักงานจัดหางานจังหวัดนครพนม ณ ห้องประชุมศรีโคตบูรณ์ และในเวลา 10 นาฬิกา นางมาลี นคราวัฒน์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครพนม มอบหมายให้นางประภาดานวลช่วย นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมประชุมชี้แจงหลักเกณฑ์ และวิธีการพิจารณากลั่นกรอง เพื่อขึ้นบัญชีรายชื่อผู้ผ่านการกลั่นกรองตำแหน่งประเภทอำนวยการ สังกัดกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ผ่านระบบ Zoom Cloud Meeting ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน
วันพุธที่ 25 พฤษภาคม เวลา 8 นาฬิกา นางมาลี นคราวัฒน์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครพนม พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดนครพนม ร่วมมอบสิ่งอุปโภคบริโภคช่วยเหลือครัวเรือนยากจน 1 ครัวเรือน ณ บ้านโนนอุดม ตำบลโพนบก อำเภอโพนสวรรค์ จังหวัดนครพนม และในเวลา 9 นาฬิกา นางมาลี นคราวัฒน์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครพนม และนายอเนก กุลพ่วง นิติกรชำนาญการ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ร่วมออกจังหวัดเคลื่อนที่แบบบูรณาการ ประจำเดือนพฤษภาคม 2565 สำนักงานได้จัดบูธประชาสัมพันธ์ พร้อมทั้งให้คำปรึกษาปัญหาด้านแรงงาน และจัดกิจกรรมตอบคำถามเพื่อรับของรางวัล ณ โรงเรียนบ้านเหล่าบาดา อำเภอโพนสวรรค์ จังหวัดนครพนม ในเวลา 13:30 น.นางมาลี นคราวัฒน์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครพนม มอบหมายให้นายเกรียงไกร ดวงสา นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าร่วมรับฟังการประชุมชี้แจงแนวทางการรณรงค์เซฟไลฟ์ ร่วมก้าวไปกับกองความปลอดภัยแรงงานในแคมเปญ 3 จ 1 ป และ 3 ต เพื่อลดสถิติการประสบอันตราย ผ่านระบบออนไลน์วิดีโอคอนเฟอเรนซ์ และในเวลา 14 นาฬิกา นางมาลี นคราวัฒน์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครพนม มอบหมายให้นางสาวสุธาสินี มุลเมือง เจ้าพนักงานแรงงาน เข้าร่วมรับฟังการเผยแพร่ผลงานการพัฒนาการบริการของหน่วยงานภาครัฐ ที่มีผลงานโดดเด่น เป็นต้นแบบให้แก่หน่วยงานต่างๆ นำไปประยุกต์ใช้พัฒนาประสิทธิภาพการบริการภาครัฐ ซึ่งนำไปสู่การสร้างความเชื่อมั่นในระบบราชการ
ในวันพฤหัสบดีที่ 26 พฤษภาคม 2565 เวลา 10 นาฬิกา นางมาลี นคราวัฒน์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครพนม ร่วมประชุมคณะกรมการจังหวัดนครพนมประจำเดือนพฤษภาคม โดยมีนายชาทิพย์ รุจนเสรี ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมเป็นประธานการประชุม ในเวลา 13:30 น.ได้เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดนครพนม เพื่อให้การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดเป็นไปอย่างต่อเนื่องและมีประสิทธิภาพ และในเวลาต่อมา 15 นาฬิกา ได้เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการรักษาความมั่นคงและความสงบเรียบร้อย ครั้งที่ 5 เพื่อพิจารณาปัญหาต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการรักษาความมั่นคงและความสงบเรียบร้อยภายในจังหวัดนครพนม
วันที่ 27 พฤษภาคม 2565 เวลา 9:30 น.นางมาลี นคราวัฒน์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครพนม เป็นประธานการประชุมสำนักงาน ครั้งที่ 6/2565 โดยมีวาระการประชุมเพื่อติดตามแผนปฏิบัติงานและการดำเนินงาน เพื่อให้บรรลุตามค่าเป้าหมายของกรม ในรอบการประเมินครั้งที่ 2/2565 และในเวลา 13 นาฬิกา นางมาลี นคราวัฒน์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครพนม มอบหมายให้นายเกรียงไกร ดวงสา นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการพร้อมเจ้าหน้าที่ ส่งเสริมมุมนมแม่ในสถานประกอบกิจการ โดยมุ่งเน้นให้นายจ้างเปิดโอกาสให้แรงงานหญิง มีเวลาบีบเก็บน้ำนมและมีความตระหนักรู้ในการดูแลสุขภาพด้วยตนเอง ณ บริษัท ทริปเปิลที บรอดแบนด์ จำกัด มหาชน และบริษัท ไอซีซี อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด มหาชน สรุปรายงานการรับคำร้องและการให้คำปรึกษาด้านแรงงานประจำสัปดาห์ ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครพนม มีผู้เข้ารับบริการทั้งสิ้น 3 ราย แบ่งเป็นการรับคำร้องของลูกจ้าง 1 ราย และการให้คำปรึกษาด้านแรงงานจำนวน 3 ราย